สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับที่ขนานนามกันว่าเป็นแมว9ชีวิตนะครับและล่าสุดนะครับจากที่โดนให้ออกจากราชการไปนะครับ ที่จะมีเรื่องราวนะครับตั้งแต่ต้นจนมาถึงให้ออกจากราชการเนี่ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าต่างคนก็ต่าง ตีเขาเรียกว่าตีความกันไปว่า จะมีชีวิตที่10ไหมนะครับก็อันนี้ก็คืออาจจะเป็นฉายาจากทางนักข่าวนะครับที่ได้มีการ ลงข่าวไปแล้วก็ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือเป็นแมว9ชีวิตนะครับ ก็ ตอนนี้ คือดูจากลักษณะรูปการแล้วนะครับว่าบิ๊กโจ๊กมีส่อแววที่ว่าอาจจะได้กลับมานะครับแต่ก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการที่จะกลับมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็มันต้องไปเคลียร์ ปมต่างๆนะครับที่ ถาโถมเข้ามาในส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็ต้องไปเคลียร์ปมต่างๆให้ คือพูดง่ายๆว่าให้ขาวสะอาดนะครับ ถึงจะได้กลับมานะครับก็อย่างล่าสุดก็ทางมีข่าวเขาเรียกว่าอะไร เป็นการวิเคราะห์นะครับว่าปปช.เนี่ยน่าจะยกคำร้องนะครับว่า เส้นเงินน่าจะไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊กนะครับก็ แต่ทางปปช.เองก็ยังไม่ได้มีการออกมาหรือว่ามาเขาเรียกว่าลงเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเนี่ย ว่าจะยกคำร้องบิ๊กโจ๊กอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่า คือ ประชาชนทุกคนนะครับจากที่ได้ฟังข่าวกันมาหรืออะไรกันมาเนี่ยก็คือก็ต้องการก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมานะครับพอกลับมาก็ บิ๊กโจ๊กเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเรื่องการทำงานเนี่ยเป็นการทำงานแบบตรงไปตรงมานะครับ ใครสามารถเข้าไปเข้าถึงท่านได้นะครับเข้าไปให้ท่านช่วยเหลืออะไรเงี้ยคือท่านจะ ดูแลคดีให้อะไรให้นะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็น ได้ใจประชาชนนะครับ ทีนี้ คือประชาชนเนี่ย ส่วนจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยว่าถ้าเกิดบรรเทาแล้วก็อยากจะให้กลับมาทำไมอะไรประมาณเนี้ยคือต่างคนก็ต่างแบบว่าโต้แย้งกันนะครับก็บางคนก็เอ้ย คือ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเปรียบก็เหมือนถ้าเป็นเปรียบก็เหมือนว่าเอ้ย คือบางคนก็ไม่อยากให้กลับ บางคนก็ชอบในการทำงานก็อยากให้กลับซึ่ง มันอาจจะดูย้อนแย้งกันไปมานะครับก็คือก็อย่างว่าแหละครับก็คือมันมีกระแสข่าวมาแล้วก็ข่าวก็ออกมาแล้วยิ่ง มีส่วน เขาเรียกว่าพัวพันเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยคือทางตำรวจเองอะไรเองก็ คือ ในช่วงนั้นก็คือออกหมายจับอะไรเงี้ยครับก็คือมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเอ้ย อาจจะถ้าเกิดคนเราถ้ายังไม่ได้ไปรู้เข้าไปในมุมตรงนั้นจริงอ่ะก็คือถ้าเกิดอาจจะตีความไปว่าเนี่ย คือเรียกรับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดบางคนที่ ชื่นชอบอยู่แล้วก็อาจจะทำให้โน้มน้าวไปมองทางนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยากก็คือก็ยังมองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ยัง ยังใสสะอาดยังแบบปราศจาก ข้อกล่าวหาแต่คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดหลัก ตามกฎหมายเลยเนี่ย คือบิ๊กโจ๊กเนี่ย คือยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คือมันเป็นข้อกล่าวหามาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ทางบิ๊กโจ๊กก็มีหน้าที่ที่จะไปชี้แจงหรือว่าให้ข้อมูลว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ คือถ้าไปฟังจากทางอาจารย์ไพศาลเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทางคุณไพศาลเนี่ยเขาก็เป็นทนาย แบบเป็นทนายความอะไรเงี้ยครับไพศาลนะที่ว่าตอนปีใหม่บิ๊กโจ๊กเข้าเอาเขาเรียกว่าอะไรของขวัญปีใหม่ไปให้อะไรเงี้ยท่านก็พูดมาเหมือนแบบว่า เนี่ย คือบิ๊กโจ๊กอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบเขาไม่ได้กลัวอยู่แล้วก็คือเขามองว่าตัวเขาเองเขาไม่ผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ แต่ท่านอาจารย์ไพศาลรู้ว่าทุกวันนี้คือเล่นกันแรงไปอะไรไปเงี้ยก็ว่าไป ก็ตรงนั้นก็ว่ากันไปก็คือ เพราะว่าถ้าพูดไปแล้วแล้วบิ๊กโจ๊กได้กลับมาเนี้ยตรงเนี้ยคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีไงแต่ทีนี้ว่าบางทีมันเป็นการวิเคราะห์กันไปนะครับ คือเขาก็วิเคราะห์ไปนะครับวิเคราะห์ไป แต่คนที่จะให้บิ๊กโจ๊กกลับเนี่ยคือมันไม่ใช่คนวิเคราะห์ไงใช่ไหมมันก็จะต้องมีหน่วยงานมีอะไรอย่างถ้าสมมติทางปปช.ทางศาลปกครองสูงสุดอะไรเงี้ยคือก็ต้องเป็นทางนั้นไป หรือว่าทางตำรวจเองก็ดีอย่างเงี้ยครับคือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยที่ฟังกันมาก็คือเป็นนักวิเคราะห์กันมาเป็นความน่าจะเป็นความน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรคาดการณ์ความน่าจะเป็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว้ ก็ได้นะครับแต่ทางนี้ก็อยาก ในส่วนลึกๆจริงๆก็เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับไป ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ซึ่งก็ ถามว่าท่านก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วก็ทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ คือพูดง่ายว่า ทุกวันนี้โซเชียลมันแรงโซเชียลมันแรงขนาดทนายเดชายังไปแบบยังไม่รอดเลยใช่ไหมยังแบบว่ามีการโดนฟ้องหมิ่นประมาทอาจารย์ออสแล้วก็มีการ พูดง่ายว่าโดนสั่งจำคุกแล้วก็ ยังไม่รอลงอาญาก็คือมันก็มีการ เขาเรียกว่าค่าปรับ 100,000 บาทนะครับทางทนายเดชาเนี่ยก็ได้ไป สัมภาษณ์ให้กับนักข่าวอะไรไปอย่างเงี้ยครับก็คืออันนี้ก็คือเป็น ทางทนายเดชาเองเนี่ยก็คือพูดง่ายว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่า ก็คือเป็นเรื่องปกติของเขาคือเขาก็เป็นทนายความใช่ไหมล่ะ ใครจะมาฟ้องหมิ่นประมาทเป็นอะไรก็ได้คือพูดง่ายว่าเขาก็ได้ทำการไลฟ์สดได้มีการจัดรายการจัดอะไรกันไปมันก็ต้องมีบ้างที่โดนอะไรแบบนี้ นะครับก็ แต่ ทีนี้ทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางทนายเดชาเองก็ตามที่เคยอาจจะแบบว่าเคยวิเคราะห์ทางบิ๊กโจ๊กว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้กลับหรอก คือขอให้ออกแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบ เคยวิเคราะห์ไว้นะครับซึ่งตรงนั้นน่ะมันคือการวิเคราะห์นะครับ ไอ้ส่วนจะกลับไม่ได้กลับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนั้นแต่ทีนี้เราเป็นกำลังใจได้เราชื่นชอบได้เราเป็นกำลังใจได้เรามีความคิดเห็นต่างเราเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เอาแบบสุภาพตรงนี้คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่าตอนนี้ โอกาสที่จะได้กลับมันมีไหมมันมีเดี๋ยวก็รออีกหน่อยนะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวมันก็จะต้องมี เดี๋ยวก็จะต้องมีกระแสข่าว เขาเรียกว่าอะไรแบบเกิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางปปช.ศาลปกครองสูงสุดเนี้ย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า ทีนี้ มีส่วนไปที่ว่ามีไอ้นี่อีกชั้น14อีกใช่ไหม ทั้งหมดมีการไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางชั้น14อีกเรื่องการว่าคุณทักษิณน่ะ ป่วยจริงไหมอะไรจริงไหมเนี่ยตรงเนี้ยคือมันก็ เป็น คือตอนนี้ผมมองเป็นเรื่องไอ้นี่ไปละเหมือนเป็นเกมการเมืองไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็นั่นแหละครับก็คือ ต่อจากนี้คือเราต้องจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ย เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า อาจจะมีชีวิตที่10ก็ได้นะ ไม่แน่อาจจะมีชีวิตที่10ก็ได้เพราะว่า คือท่านก็เขาเรียกว่า skill ในการ ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการ เนี่ยจบยังจบด็อกเตอร์เลยนะบิ๊กโจ๊กนี่คือแบบถือว่าแบบ skill ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เรื่องอะไรก็ถือว่ามีพร้อมมีครบเลย ก็ถ้าวันหนึ่งท่านได้กลับมาก็ลองดูนะครับว่าลองติดตามดูว่าการทำงานของท่านน่ะ มันจะดีจริงอย่างที่ท่านพูดไว้ไหม ถ้ากลับมาแล้วดีจริงเนี่ยก็คือแสดงว่าตัวจริงก็คือ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามา ติดตามช่องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ